เวียนบรรจบมาพบกันอีกรอบ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Summer และนี่เป็นอีกครั้งที่ฤดูร้อนก็ยังคงร้อนเช่นเคย อนิเมะเองก็ยังคงร้อนแรงไม่แพ้กัน เพราะเรียกได้ว่านี่เป็นอีกซีซั่นที่คนให้ความสนใจกันเยอะ หลังจากหลายเรื่องโดนโควิดทำพิษ ก็ต้องจำใจเลื่อนฉายไปซีซั่นอื่นแทน ซีซั่นสปริงเองก็โดนหนักใช่ย่อย เพราะมีหลายเรื่องประกาศเลื่อนฉาย ทั้งๆที่ฉายไปได้แค่ไม่กี่ตอนและได้ย้ายตารางจากซีซั่นเดิมเปลี่ยนมาเป็นซีซั่น Summer จากฤดูร้อนที่มันร้อนอยู่แล้ว ก็กลายเป็นร้อนหนักเข้าไปอีก เพราะมีทั้งเมะหน้าเก่าหน้าใหม่จอคิวรอฉาย และมันยังไม่พอ มีเมะที่โดนเลื่อนฉายก็กลับมา comeback กลับมาฉายในซีซั่นนี้อีกด้วย นี่ละค่อยสมกับเป็นฤดูร้อนหน่อย บ่นมาก็เยอะแล้ว ขอเข้าเรื่องเลยละกัน FaceAnime Presents อนิเมะห้ามพลาดช่วง Summer ปี สองพันยี่สิบ นี้หากว่าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
友達をたくさん作るんだ、モリ。
ในซีซั่นสปริงเรามีผลงาน Import from South Korea อย่าง Tower of God มาซีซั่น Summer คราวนี้ถึงตาของผลงานสุดมันอย่าง The God of High School จากมังวาสุดฮอตสู่งานแอนิเมชันสุด god นับเป็นก้าวสำคัญของวงการมังวาที่พักหลังมานี้ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง และหลายคนหันมาให้ความสนใจกันเยอะไม่ต่างจากมังงะ เรียกว่าเป็นลางดีก็ได้ ที่มังวาได้มีบทบาทสำคัญ หรืออาจจะได้กลายเป็นสีสันใหม่ให้แก่ตลาดของญี่ปุ่น ไม่แน่ในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะได้เห็นอนิเมะหลายเรื่องมาจากมังวาก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่นาทีนี้คงต้องพูดถึงผลงานล่าสุดที่ได้เอามังวามาดัดแปลง อย่างเรื่อง The God of High School นี่คือเรื่องราวของจินโมริ เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีนักสู้เทควันโดมากความสามารถ เขาออกเดินทางท้าประลองกับคนอื่นไปทั่ว เพื่อที่ตัวเองจะได้กลายเป็นสุดยอดนักสู้ไร้เทียมทาน แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ถูกเชื้อเชิญให้เข้าร่วมการต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์อย่าง The God of High School ที่เป็นงานแข่งขันที่สนับสนุนโดยองค์กรลึกลับ และงานนี้ยังรวมนักสู้จากทั่วทั้งเกาหลี ที่มีฝีมือเก่งกาจมาไว้ในที่เดียวกัน แล้วใครก็ตามที่เป็นผู้ชนะ ก็จะได้รับรางวัลอย่างที่ตนนั้นปรารถนา แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนี้ โปรดติดตามในอนิเมะ
ほら、簡単だろ。誰も傷つかない世界の完成だ。
รอก็หลายปีแล้ว ยังต้องมาเจอโควิดพาเลื่อนอีก อะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนได้ขนาดนี้ ก็หวังว่าคราวนี้จะไม่เลื่อนอีกนะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรง จากเดิมที่ต้องฉายในซีซั่นสปริง ก็ต้องโดนเลื่อนฉายมาในซีซั่น Summer แทน ซึ่งก็คือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ล่ะ หลายคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่านี่คือภาคสุดท้ายของยาฮาริ ยืนยันแล้วว่าเนื้อหาในภาคนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน โดยจะเอาเนื้อหาจาก light novel สามเล่มสุดท้าย มาทำเป็นฉบับอนิเมะ ซึ่งนิยายเองก็เพิ่งออกเล่มสุดท้ายไปได้ไม่นาน นั่นก็หมายความว่ายังไงภาคนี้ก็ต้องจบอย่างแน่นอน แล้วเราก็คงจะได้รู้กันแล้วว่าสาวคนไหนกันแน่ที่จะเข้าวิน อ้อ ส่วนใครที่อ่านนิยายมาก่อนแล้ว หรือว่ารู้มาอยู่แล้วแล้วก็ ก็รบกวนเก็บไว้ในใจก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง spoil ล่ะ เพราะเชื่อว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้ และมันจะหมดสนุกเอาซะเปล่า ส่วนเรื่องกำหนดการฉายนั้น ก็จะฉายในเดือนกรกฎาคมวันที่สิบ ตาม time zone ของญี่ปุ่น อืม ว่าแต่เขาจะมีรูทไซกะแยกไหมอะ
キリト君。キリト、お兄ちゃん。待ってて。
Start Countdown เริ่มนับถอยหลังกันได้แล้ว และนี่คือ part สุดท้ายของมหากาพย์ภาคที่ยาวที่สุดของ เอส เอ โอ ณ เวลานี้ ในชื่อภาคอย่าง Alicization โดยเนื้อหาในภาคนี้จะเป็นช่วงสงครามใน Underworld แล้วเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้น เราจะได้เห็นอาซึนะ และตัวละครจากภาคก่อนมีบทบาทใน part สุดท้ายของภาค Alicization โดยเฉพาะอาซึนะ เรียกว่าคืนฟอร์มกันแบบสุดๆ จากภาคที่แล้วโผล่มาแง้มๆ ภาคนี้โผล่มาชัดยิ่งกว่าหนังบูเล่แฟนคลับอาซึนะคงถูกใจกันอย่างแน่นอน ร่วมกันปิดฉากบทสรุปครั้งใหม่นี้ได้ ในซีซั่น Summer ที่จะมาถึงนี้ หากกำลังมองหาเรื่องที่เฟี้ยวสุดในซีซั่น มองหางานภาพเฟี้ยวๆพล็อตเรื่องแจ่มๆ Great Pretender ก็คงจะเป็นอีกเรื่องที่คุณต้องจดไว้ใน list ว่าห้ามพลาด ขอเชิญพบกับผลงานน้องใหม่จาก Wit Studio สตูดิโอที่พาเราจับดาบล่าไททัน มาคราวนี้จะพาเราจับเงินหลอกคนเดินชิคๆในเมือง และยัง tag team มาพร้อมกับผู้กำกับ จากผลงานสุด cool อย่าง Ninety One Day ผลงานในสไตล์โลกมาเฟียตะวันตกแบบ Western World และปีนี้ Wit Studio จะพาคุณเปิดประตูไปสู่การเป็นมือโปรด้านต้มตุ๋นพร้อมกับมาซาโตะและลอเรนซ์สองคู่หูที่โดนโชคชะตาจับพลัดจับผลู ให้ต้องมาลงเรือลำเดียวกันอย่างช่วยไม่ได้ แถมยังต้องไปพัวพันกับการต้มตุ๋นครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง โปรดติดตามในอนิเมะ เรียกว่านี่คืออีกหนึ่งผลงาน original ที่ผมรอคอยตั้งแต่ทราบข่าว และด้วยความที่มันเป็นเมะ original ก็อย่างที่รู้กันว่าเมะแนวนี้มักจะไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลมากนัก หากว่าฟังเรื่องย่อแล้วงงๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะนี่คือเนื้อหาที่สามารถบอกได้ณตอนนี้ แต่เท่าที่สืบมา เรื่องนี้จะมีธีมเกี่ยวกับการต้มตุ๋นดราม่า หรือเนื้อหาการโจรกรรม สิบแปด มงกุฎอะไรประมาณนั้น ส่วนเรื่องกำหนดวันฉาย ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะฉายช่วงไหนกันแน่ หรือจะฉายในช่วง Summer จริงๆหรือเปล่า หรือจะฉายช่วงปลาย Summer กันแน่ ก็ไม่มีใครรู้ ก็คงต้องตามข่าวกันต่อไป แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะล็อกโซนฉายเฉพาะทางญี่ปุ่นก่อน ส่วนจะปล่อยให้ดูแบบ global ได้ตอนไหน ก็ยังไม่มีใครรู้อีกนั่นล่ะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องตามกันต่อไป ถ้าหากว่า Summer ปี สองพันยี่สิบ นี้ ดูเหมือนจะยังร้อนไม่พอ ก็มาเพิ่มเปลวไฟกันสักหน่อยกับ Fire Force Season สอง ที่จะได้กลับมาสานต่อเรื่องราวความร้อนครั้งนี้ในซีซั่น Summer ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับ Fire Force ไม่ว่าปัญหาเรื่องยอดขายที่ต่ำเอาซ้ำมากๆ หรือเหตุการณ์ที่ต้องเลื่อนฉายตอนที่สาม แถมยังต้องมานั่งแก้กับเนื้อหาบางส่วนใหม่อีก ก็ทำให้เรื่อง Fire Force ออกสตาร์ทได้ไม่ดีเหมือนใครเพื่อนในปีที่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังได้เห็น Fire Force Season สอง ในซีซั่น Summer ปีนี้อย่างแน่นอน วงเล็บไว้ว่าหากไม่มีอะไรผิดแผนล่ะนะ กำหนดการเดิมก็ยังคงเป็นซีซั่น Summer ปีนี้ล่ะ ก็หวังว่าการกลับมาของ Fire Force ครั้งนี้ จะทำให้มันกลายเป็นเปลวไฟที่ร้อนแรง และส่องสว่างมากกว่าใครในปีนี้
私、カズヤくんのことが好きなんです。
好き？
เมื่อวันหนึ่งคุณได้เช่าแฟนสาวขึ้นมาหวังประชดรัก เธอทั้งสวยน่ารักนิสัยดี เป็นแฟนสาวในอุดมคติอย่างสุดๆ แต่บังเอิญว่าคุณได้ไปรู้ความลับบางอย่างจากเธอเข้า แถมมารู้เอาทีหลังว่าแฟนเช่าสุด perfect คนนั้น เป็นเพื่อนข้างห้องของคุณซะได้ โชคชะตาจึงได้เริ่มต้นเขียนเรื่องราวบทใหม่ สงครามกองอวยนับหนึ่งแล้วได้เลือกข้างกันหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่เลือกค่อยมาตัดสินใจอีกทีก็ได้ หลังจากดูตอนแรกในวันที่ สิบเอ็ด เดือนนี้ และอยากให้ลองดูผลงานแนว love comedy เรื่องนี้ บอกเลยว่าของเขาดีจริง นี่คือเรื่องราวของคาซึยะ หนุ่มนักศึกษาที่ไม่มีโชคด้านความรัก และเพิ่งถูกแฟนทิ้งไปหมาดๆ แต่แล้วเขาก็ได้มาเจอกับแอปที่มีฟังก์ชันเช่าแฟนสาวได้ เขาเลยตัดสินใจเช่าแฟนสาวเพื่อมาเดทประชดรัก จนได้รู้จักกับจิซุรุ สาวสวยสุด perfect ที่สวยแจ่มทั้งหน้าตาและนิสัย แต่ในระหว่างการเดทนั้น เกิดเรื่องวุ่นวายจนคาซึยะได้พาจิซุรุไปแนะนำกับครอบครัวของตน จนที่บ้านปลื้มกันยกใหญ่ ก็เลยไม่พ้นต้องเรียกใช้จิซุรุบ่อยๆ เพื่อกันไม่ให้ความแตกกับที่บ้าน แล้วบังเอิญว่าเขาดันไปรู้ความลับบางอย่างเข้า ว่าแท้จริงแล้ว เธอเองก็มีอีกตัวตนที่ซ่อนเอาไว้ แถมแตกต่างจากสาวสวยสุด perfect คนนั้นอย่างลิบลับ ยังไม่พอ แถมทั้งสองเองก็ยังอยู่ใกล้กันซะเหลือเกิน เพียงแค่เปิดประตูห้องมาก็เจอกันแล้ว แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามในอนิเมะ
なるほど。それが君の欲の根幹か。なかなか興味深いことだね。
จากเดิมที่จะได้ดูเดือนสี่คราวนี้เลื่อนมาไกลถึงเดือนเจ็ด รอก็ว่านานแล้ว ยังต้องมาเจอโควิดพาเลื่อนอีกเหรอเนี่ย แต่คราวนี้คงไม่เลื่อนแล้วล่ะ เราจะได้ดูภาคสองอย่างที่หวังแน่นอนในวันที่ แปด นี้ ในภาคนี้ก็ยังคงเป็นสตูดิโอ White Fox สานต่อเรื่องราว และรับหน้าที่ในการผลิตเหมือนกับซีซั่นแรก ส่วนในเรื่องของทีมงานก็ยังคงเป็นทีมงานชุดเดิม และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนในภาคนี้ใครที่เป็นแฟนคลับเล่ม สาวหัวฟ้าผมสั้น ก็คงต้องกอดเขาทำใจรอได้เลย เพราะภาคนี้เธอจะไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ ฮ่า พูดไปแล้วเรื่องมันก็เศร้า แต่อย่างไรก็ตาม วันที่ แปด ที่ใกล้จะมาถึงนี้ ตาม time zone ของญี่ปุ่น Re:Zero ซีซั่นสอง ฉายตอนแรกแล้วนะครับขอต้อนรับเข้าสู่แนว Slice of Life ที่ดูแล้วชวนหน้าเป็นแนวอื่นซะมากกว่า จากมังงะแนว comedy ในที่สุดก็ได้ประกาศสร้างอนิเมะตั้งแต่ช่วงต้นปี และอีกแค่ไม่กี่อึดใจ เราก็จะได้ดูสาวน้อย big size คนนี้แล้ว จะว่าไปก็ไม่น้อยนะ นี่คือเรื่องราวของชินิจิ นักศึกษาหนุ่มที่ต้องการความสงบอันแสนสุข แต่เขากลับไม่มีวันได้สิ่งนั้น เพราะต้องเข้ามาวนเวียนเจอกับรุ่นน้องจอมป่วนอย่างฮานะที่เข้ามาวุ่นวายและใช้ความร่าเริงทำลายความสงบสุข อันแสนจะปรารถนาของชินิจิ งานนี้ชินิจิจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้หรือไม่ โปรดติดตามในอนิเมะ เอาล่ะ ก็คงจะหมดเวลาของผม และก่อนจะจากกัน ผมขอถามหน่อยว่า คุณชอบเรื่องไหนมากที่สุด หรืออยากดูเรื่องไหนมากที่สุดในซีซั่น Summer เอาล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ